เอา beat เคลิกมาเล่นหน่อยที่ว่าอะไรเงี้ยเผื่อมีอะไรในหัวแล้วก็วิบวิบวับวับมันก็เข้ามาในหัว <laughs> มันผิดไปเนี่ยไอ้เหี้ยมันเข้ามาในหัวตอนอาบน้ำตอนอะไรเงี้ยตอนรู้พิกัดอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องในหัวเรา ข้าวๆก็เพชรวิบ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 วับวับ เคนริกเขาวูบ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 อยู่ไงมันเป็นเมโลดี้ให้ฟัง
อ๋อแล้วก็ไอสัตว์พูดมีพี่พี่พี่ครับ
พี่พี่พี่ครับแล้วก็แบบเอ้ยไม่รู้จะเขียนอะไรก็พี่พี่พี่ครับไป จะได้รู้จักชื่อกูจะได้รู้จักตัวตนกูซะบ้างอะไรอย่างงี้มึงอย่าได้ไปมองกูยังกูเดียวอ๋อไอ้นี่มันชื่อพีทเออกูไม่ด่ามันละ อะไรมาแล้ว
เอ้ยแต่ว่ามันมีมันมีเสียงหลุดขำด้วยมันใช่ป่ะ
ตั้งใจตั้งใจยัดเข้าไป
อ๋อตั้งใจ
ทุกอย่างตั้งใจยัดหมดตั้งใจเลื่อนเลื่อนแล้วเลื่อนแล้วถ้าจะให้คนเขารู้ไงว่าเฮ้ยกูเห็นมึงหัวเราะนะแต่กูใส่ไว้ถามโปรดิวเซอร์ดิกูวางแผนไว้หมดแล้ว
เน่
ไอไอกูก็ไอกูก็ขยับให้มันไอพอดีจังหวะไอ กูไอจริงกูไอดูอะไรก็ไอไอแล้วก็ให้ขยับเฮ้ยมึงขยับไอกูหน่อยเว้ย เฮ้ยมึงขยับหัวเราะกูนิดนึง ให้มันไปแอบแอบหัวเราะกูหัวเราะจริงก็กูหากูหาเหี้ย